สวัสดีครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการแสดงข้อมูลของนิสิตหรือว่านักศึกษานะครับ ที่เราได้ทำได้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็ไปที่เมนูจัดการข้อมูลนิสิตนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะแสดงข้อมูลที่มาจากตารางฐานข้อมูลของ Table Student นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปอยู่ที่หน้าโค้ดของเรานะครับผม ก็มาอยู่ที่ไฟล์เดิมนะครับ ก็คือ student.php นะครับ ก็คือไฟล์นี้ของเรานั่นเองนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าด้านบนสุดนะครับ เราจะไปทำการ query ก่อนนะครับผม เพื่อเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล โอเคครับ จะเห็นบรรทัดที่ 2 นะครับ ซึ่งเราได้ทำ include config ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราเชื่อมฐานข้อมูลแล้วต่อมาเป็นการ query นะครับ โอเคครับผมenter ลงมาจากบรรทัดที่ 2 ได้เลยนะครับ ผมจะประกาศตัวแปร SQL นะครับผม โอเคครับ SQL เท่ากับนะครับ แล้วก็ double quote แล้วก็ปิด semicolon ให้มันก่อนนะครับผม ผมจะ select นะครับผม select ก็คือการดึงข้อมูลมานะครับ ก็เราจะดึงข้อมูลตาม field หรือว่าดึงข้อมูลทั้งหมดของตารางนั้นก็จะเป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับ เรียกว่า select star นะครับ แล้วก็ตามด้วย from นะครับ from ด้วยตารางอะไรนะครับ อันนี้เราจะใส่ชื่อตารางที่เราได้ทำไว้ในฐานข้อมูลนะครับ อย่าลืมใส่ให้ตรงนะครับผม ถ้าพิมพ์ผิดมันจะไป select ข้อมูลไม่ถูกนะครับผม โอเคครับ ผมได้ตั้งชื่อว่า table underscore student นะครับ ตรงนี้ โอเคครับผม table underscore student นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือ order นะครับ order by ก็คือเรียงข้อมูลจากอะไรนะครับผม Order by นะครับ order by ด้วย โอเคนะครับ แล้วก็ไปดูที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ ว่าเราจะ order by ด้วยอะไรนะครับ โอเคครับ ผมไปที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ ก็คือ localhost slash php myadmin นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ project underscore db นะครับ แล้วก็ table student นะครับ ผมจะ order by ด้วย student id นะครับ ที่เป็น pk ของเรานั่นเองนะครับ ก็เรามา order by วางด้วย student id นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตามด้วย asc นะครับ ก็คือเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะครับผม โอเคครับผม ต่อมานะครับ ให้ทุกคนนะครับประกาศตัวแปร query นะครับ ผมจะประกาศตัวแปร query นะครับผม ประกาศตัวแปร query นะครับ query เท่ากับนะครับ เท่ากับ mysqli query นะครับผม ตัวนี้แล้วก็ underscore query นะครับ ข้างในนะครับเราก็จะใส่ตัวแปรที่เป็นของเชื่อมต่อฐานข้อมูลก็คือconnection ของเรานั่นเองนะครับ ตัวแปรเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือตัวแปร SQL ที่เราได้ประกาศด้านบนนะครับผม ตัวนี้แล้วก็ปิด semicolon นะครับ เครื่องหมาย โอเค นี่ทำการ query ตาราง student มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด save นะครับ ถ้าทุกคนไม่แน่ใจนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการ echo query ขึ้นมานะครับ ผมจะพิมพ์ echo นะครับ ตัวแปร SQL นะครับผม แล้วก็ปิด แล้วก็พิมพ์ exit นะครับ ปิดไว้นะครับ ปิดให้มันทำงานถึงบรรทัดนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้ทุกคนไปกด refresh ดูนะครับ มันจะเห็นคำว่า select star from ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนก๊อปมาทั้งหมดเลย ก๊อปมาเสร็จแล้วไปลอง test ในที่ table student ของเรานะครับ แล้วก็เมนูด้านบนนะครับ จะบอกว่า SQL ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับนำโค้ดทั้งหมดนะครับ มาวางไว้ใน SQL นะครับผม แล้วก็กด go ไปได้เลยนะครับ พอกด go แล้วถ้าข้อมูลแบบนี้มันออกมาแสดงว่าเรา query ถูกต้องนะครับ ตรงนี้มันบอกว่า1 total ก็คือมีข้อมูลแค่ 1 แถวนั่นเองนะครับ ก็ผมได้จำลองไว้แค่1 record นะครับ ก็ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เราไปปิดคอมเมนต์ไว้นะครับ ตรงนี้เวลาเราเช็ค เราก็ปิดไว้นะครับ แสดงว่ามันทำงานได้ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับ เลื่อนลงมาที่บรรทัดที่ 47 นะครับ จะมีคำว่า div class box body นะครับ ตรงนี้ เราจะทำการสร้างตารางแสดงข้อมูลของนักศึกษานั่นเองนะครับ หรือว่านิสิต โอเคครับ ให้ทุกคนนะครับมาเริ่มใน div class box body ได้เลยนะครับ ผมจะ enter ลงมานะครับ แล้วก็สร้างฟอร์มก่อนนะครับผม ฟอร์มนะครับผม แล้วก็ปิดฟอร์มนะครับ แล้วก็ enter ลงมาเยอะๆนะครับ ตรงนี้ ฟอร์มนะครับเราจะพิมพ์คำว่า method post ไว้ก่อนนะครับ Post นะครับ ตัวนี้method post ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราจะสร้าง table นะครับผม ก็คือตารางนั่นเองนะครับ table นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปิด table ไว้นะครับ โอเค จะค่อยๆทำทีละ step นะครับ จะได้ไม่งงนะครับผม table นะครับ ตรงนี้ผมจะเป็น ID นะครับ ประกาศ ID ไว้ก่อน แล้วก็ข้างในนะครับ เราจะใช้ data table หรือว่าไม่ใช้ก็ได้ เดี๋ยวเราทำ table ไว้ก่อนเฉยๆนะครับ เป็น table 1 นะครับ แล้วก็ทำความกว้างให้มันนะครับ ก็คือ width นั่นเองนะครับผม Width เท่ากับ ข้างในเป็น100%นะครับผม โอเค 100%นะครับ แล้วก็ใส่คลาสให้มันนิดนึงนะครับ class บนหัว table นะครับ อันนี้ทุกคนไปดูที่Bootstrap ได้หรือว่าในเว็บ Bootstrap นะครับว่า class table เขาใช้อะไรนะครับผม ผมก็จะใส่คำว่า table แล้วก็วรรค table นะครับ hover นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นคลาสของ table นั่นเองนะครับผม โอเค กด save นะครับ แล้วก็มาลอง refresh หน้าระบบดูนะครับว่ามันเป็นอะไรไหมครับ มันจะมาแบบนี้มันยังไม่แสดงอะไรนะครับ ต่อมานะครับ พิมพ์คำว่า trade นะครับ ตัวนี้มันจะมีเปิดแท็ก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปิดมันนะครับผม ตรงนี้นะครับ ข้างในนี้นะครับ เราจะใส่หัวให้มันนะครับ เป็น เรียกว่า tr แล้วก็ th นั่นเองนะครับ เปิดแท็ก tr นะครับผม tr นะครับ enter ลงมา แล้วก็ข้างในเป็น th นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำดับนะครับผม อันดับแรกคือลำดับ ลองมา refresh ดูก่อนนะครับ โอเค มาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ก็คือ copy th มานะครับผม มาวางนะครับผม เรามี5 field นะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 โอเค ลำดับแล้วก็ชื่อนิสิต รหัสผ่าน อีเมล เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ปุ่มแก้ไขกับปุ่มลบ อันนี้ค่อยทำทีหลังก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำ ลำดับแล้วก็ รหัสนะครับผม รหัสนิสิต แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ชื่อนะครับผม แล้วก็ รหัสผ่านนะครับผม แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเบอร์โทรครับผม เบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ไปลอง refresh ดูนะครับ โอเค จะได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ ให้มันตรงกับฐานข้อมูลนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ จะเห็นหลังจากบรรทัดที่ 61 นะครับ เราปิดตัวนี้แล้วเราลอง enter ลงไป ต่อมานะครับ enter ลงมานะครับ ก็จะเป็นของ tag tbody นะครับข้างใน tbody เราจะมีการทำการเปิด php เพื่อวน loop นะครับ ข้อมูลที่เราไป query มานะครับ จะให้มันเรียง 1 2 3 นะครับผม เราเปิด tag tbody นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ลงมา ข้างในนะครับข้างล่าง tbody นะครับ ให้ทุกคนเปิด เครื่องหมาย php นะครับผม แล้วก็ ปิดแท็ก php ไว้นะครับ แล้วก็ enter ลงมาครับผม ข้างในแท็ก php นะครับ ก็จะประกาศwhile นะครับ เราจะใช้เป็น while loop นะครับผม while นะครับ แล้วก็วงเล็บมานะครับผม while ข้างในครับ เราจะประกาศตัวแปรก็คือ เดี๋ยวผมประกาศเป็นตัวแปร row นะครับ แล้วก็มี s ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายหลายข้อมูลนะครับ หลาย record แล้วก็เท่ากับ mysqli นะครับ mysqli fetch อันนี้คือพิมพ์คำว่า fetch แล้วก็ underscore array นะครับผม ตรงนี้แล้วก็ข้างในก็เป็นวงเล็บ 1 อันนะครับ ข้างในวงเล็บนะครับ เราก็จะเทียบข้อมูลกับตัวแปร query นะครับผมที่เราได้ query ไว้ด้านบนครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง query ไว้ด้านบนนะครับโอเค แต่เราจะมาเรียกใช้แทนนะ ก็คือ row นะครับ ที่เราจะมาเรียกใช้แสดงข้อมูลนะครับ แต่เราเทียบตัวแปรในที่ SQL query ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องหมายปีกกาเปิดปิดนะครับผม ตรงนี้ ในเครื่องหมายปีกกาเปิดปิดนะครับ เราจะทำข้อมูลในเครื่องหมายปีกกาเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนลบเครื่องหมายปีกกาปิดก่อนนะครับผม เราจะมาปิด ต่อจาก tr ตรงก่อน body อะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเปิดแท็ก tr ก่อนนะครับผม tr นะครับ ตัวนี้โอเค tr ข้างใน tr นะครับ ก็จะมี td นะครับผม td นะครับ เราจะเอา td มา 1 ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะใส่ตัวแปร i นะครับ ก็คือให้มันเรียง 1 2 3 นะครับ เดี๋ยวผมไปประกาศตัวแปร i ด้านบนของ php นะครับ ผมประกาศตัวแปร i ก่อนนะครับ i เท่ากับ 1 นะครับผม ตัวนี้ โอเค i เท่ากับ 1 ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็ข้างใน td นะครับ เราจะทำการเปิดแท็ก php นะครับผม เพื่อทำการ echo ข้อมูลออกมานะครับ แล้วก็ปิดแท็ก php ไว้นะครับ แล้วก็ echo นะครับ echo นี้คือตัวแปร i นะครับผม i เท่ากับบวกบวก ไม่ใช่ i เดี๋ยวเราจะไปประกาศ i บวกบวกไว้ทีหลังนะครับผม ก็คือด้านหลัง เราทำแบบนี้ก่อนนะครับ echo i ขึ้นมาก่อน แล้วก็ก่อนจะถึง แท็ก tbody นะครับ ให้ทุกคนประกาศตัวแปรมาอีกอันหนึงนะครับ เปิด php นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร i บวกบวกนะครับ ก็คือมันจะบวกทีละ1นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมปิดเครื่องหมายปีกกานะครับ ที่เราจะวนลูปก็คือให้มันปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องหมาย php นะครับ อาจจะสังเกตว่าผมปิดปีกกา ต่อจาก tbody นะครับ ก็คืออยู่ข้างในแท็ก trtd นั่นเองนะครับ ลองกด save ดูนะครับผม เรามาลอง refresh หน้าระบบดูนะครับ อาจจะเห็นลำดับที่ 1 มานะครับ ตรงนี้ จะสังเกตว่าผมอย่าลืมเช็คตรงนี้นะครับตัวที่เป็นปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาปิด ผมจะปิดครอบหลังจาก tr นะครับ ก็คือให้ tr มันอยู่ข้างใน loop นะครับ ให้อยู่ใน while loop ไปนะครับ แล้วให้มันเรียงข้อมูลลงมาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ โอเคครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะทำการ echo ข้อมูลที่อยู่ใน field แต่ละ field ของตารางนั้นนะครับผมจะก๊อป td มาทุกแถวก่อนนะครับผม มันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็มา echo นะครับ echo ที่ field นั้นนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะ echo อันดับแรกก็คือจะเป็น field ของรหัสนักศึกษานั่นเองนะครับ ก็คือ student_id นะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศตัวแปรที่เราเรียกใช้นะครับ ก็คือ row แล้วก็มี s ด้วยนะครับ เพราะว่าเราประกาศเป็นตัวแปร row ที่มี s นะครับ ใช้แทนนะครับ แล้วก็ข้างในสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็น single quote นะครับ ตัวนี้จะใส่ field แทนนะครับ ก็คือเป็น student นะครับ จำให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งให้ตรงนะครับ ว่าเราตั้งว่าอะไรนะครับ student id นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปิดนะครับผม แล้วก็กด save ไป เรามาลอง refresh ระบบดูนะครับ มันก็จะเป็น1111 แบบนี้ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ครับ มันยังไม่ใส่เขาเรียกว่าผมยังไม่ได้ทำ row ให้ตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปให้มันตรงทุกตัวก่อนนะครับผม เพราะผมใส่ตัวแปร i ไว้อยู่ อย่าลืม dollar sign นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาทำให้มันตรงนะครับผม เป็น student name นะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็น password นะครับ แล้วก็เป็นอีเมล e ตัวใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวเลขตัวใหญ่นะครับ ในฐานข้อมูลต้องตรงนะครับ แล้วก็ phone นั่นเอง แล้วก็กด save ไปนะครับ แล้วก็มาลอง refresh ระบบดูครับผม มันจะบอกว่าตอนนี้ undefined index student password แสดงว่าผมพิมพ์ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะ error บอกว่ามันไม่เจอ field นี้นะครับ field ที่ชื่อว่า student underscore password นั่นเอง เดี๋ยวผมไปเช็คในฐานข้อมูลนะครับ โอเค แสดงว่าผมพิมพ์ตกไปอะไรแน่นอนเลยครับผม เรากดมาเช็คดูนะครับผม กด save ไปแล้วก็มาลอง refresh ใหม่ครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็ข้อมูลก็แสดงมาตามฐานข้อมูลนะครับ มี 1 ข้อมูลถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองcopy หรือว่าทำข้อมูลจำลองมาสัก 4-5 อันนะอาจจะ 2 อันก่อนนะครับผม เดี๋ยวผม copy มา อย่าลืมมาตั้ง student ID ให้อันใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะห้ามซ้ำกับอันตัวแรกนะครับผม โอเค copy มาสักอีกอันนึง อีกสัก 2 อัน ข้างบนอย่าลืมแก้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องห้ามซ้ำกันนะครับ เพราะว่า primary key มันจะไม่ซ้ำกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็กด go ไป มี 4 ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมมาลอง refresh หน้าระบบดูนะครับผม จะเห็นข้อมูลมา 4 ข้อมูลนะครับ ตรงนี้ถูกต้องนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ตัวเลขอีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะสอนการแสดงข้อมูลของนักศึกษาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง devtai.com ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ